สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวรถตอนเดียวนะคะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้เป็น TOYOTA REVO เครื่อง สองจุดสี่ J นะคะ หน้า Rocco ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรอบคันกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉม Rocco นะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะ เลขทะเบียนทะเบียนสวยนะคะคันนี้สีขาวนะคะ ได้ แม็ก อาร์ อี สามสิบ สี่ล้อเลยนะคะ คันนี้ความสูงของตู้ก็อยู่ที่สองเมตรสิบนะคะ ตามมาตรฐานนะคะ จดลงลักษณะพร้อมวิ่งงานเรียบร้อยนะคะคันนี้มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันค่ะ นี้ก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะคันนี้จอ R วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะ นี่มีกุญแจรีโมทสำรองให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เลขไมล์ประมาณนี้เลยนะคะ ใหม่กิ๊บเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA REVO เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าจะผ่อนต่อเดือนประมาณ หนึ่งหมื่น นะคะ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดพลอยได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ลิงก์ YouTube นะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ